ได้ไหม
บูบูบูเลย
มันมีเสียงด้วยอ่ะ
มันค่อยๆดูดเข้าไปให้หมด
หมดไหมลูก
เรา
หมดไหมครับ
หมดแต่ว่า
ว้า ว
เราคุมไว้แบบ
เดี๋ยวค่อยๆนะ
นั้นแล้วก็เทน้ำนะ
เป็นไง
และ
นี่มันดูดเข้าไปด้วยเห็นปะ
เพราะว่าน้ำ เพราะว่าความอุ่นไง
สงสัยมันจะมีสุญญากาศข้างในมันเลยดูดเข้าไปเนอะ
เพิ่มอีกไหม
ลองอีกรอบนึงนะค่อยๆนะลูก
วิทยาศาสตร์ มันเอียงล่ะ
เป็นไงรอบนี้เข้าไหม น้ำเข้าไหมลูก
เข้าไหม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  เพิ่มน้ำอีกไหม
มันน่าจะเต็มแล้วนะนี่ไงมันก็เข้าไปอยู่นะ นิดหน่อย
แต่ว่ามันค่อยๆดูด เพิ่มอีกไหม
พอแล้วลูก
มันค่อยๆเต็ม
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
มันเกิดจาก ไฟแช็ก ที่มีน้ำ
อ๋อ เราทำอะไรมันบ้างนะ
อ๋อ เราใช้ไฟแช็กไงล่ะ เราจุดเทียนใหม่ไง
ลองดูใหม่ก็ได้